Blind devotion, empty notions.
สวัสดีครับ ผม Firsto ฮะวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง พลาสมากันดีกว่า เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย ถามไว้เยอะฮะว่าโอ้เนี่ยพลาสมานี่มันคืออะไรครับ หรือว่า มัน หามาได้ยังไงทำยังไงถึงได้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้เรามาลองคุยกันว่ามันคืออะไรดีกว่าฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะมีแชร์คือตอนนี้คือ อันนี้ live stream ครับ ของวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ก็ ถ้าว่างก็ช่วยมาเชียร์กันด้วยนะฮะ รายละเอียดก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ งั้น เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค อย่างแรกเลยคือพลาสมาเนี่ย แปลง่ายๆก็คือเป็นบ้านเลเวล31 32 แล้วก็ 33 ฮะ ส่วน 34 35 นี่เราไม่ต้องพูดถึงเพราะมันยังไม่ออกนะฮะ เราเอา basic มาก่อน อย่างแรกเนี่ยก็คือเวลาเรา <coughs> ขออภัย เวลาเราอัปเกรดขึ้นมาถึงบ้าน 30 แล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะ ลองมาดูกันนะฮะ บ้าน 30 เนี่ยก็คือหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ของที่จะอัปเกรดได้เนี่ย ก็คือ นี่คือที่สร้างทหารและอันสุดท้ายนี่คือบ้านของฮีโร่ ถูกไหมฮะ นี่คือบ้าน 30 ส่วน เวลาเราหาพลาสมามาเนี่ย เรามา บ้านที่ 1 ดาวเนี่ย ก็จะหน้าตาอย่างนี้ก่อน อันนี้มาดู Sleepy Night ของผม เสียเวลาทำคำว่า sleepy นานมาก <laughs> แต่ก็เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะ พอบ้านพลาสมาขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีพลาสมาขึ้นมาเป็น ไฟฟ้านะฮะ อันนี้คือ 1 ดาว ส่วนตัวนี้ก็บ้านฮีโร่ก็คือ 1 ดาวใช่ไหมครับ ส่วน ทหารทั้งหมดก็ จะมีไฟฟ้าโผล่ขึ้นมาให้ฮะ ต่อไป เดี๋ยวผมไปหา 2 ดาวแถวนี้ก่อน Skywalker คนนี้ยังไม่ 3 ดาวนะฮะ แต่ก็ บ้าน 2 ดาวขึ้นมาเนี่ย หลังคาก็จะเปลี่ยนสี แล้วก็ ไฟฟ้าก็ดูใหญ่ขึ้น แล้วก็มี ก็ overall แล้วก็คือ 2 นี่ก็คือ 2 ดาว ส่วนบ้านฮีโร่ก็ 2 ดาวนะฮะ พอ ขึ้นมาเนี่ยก็คือจะมีเสาไฟมากขึ้นนิดนึง ก็ตามไปเรื่อยๆฮะ ส่วน 3 ดาวก็อ่ะดูของตัวเองก่อนแล้วกัน คือผมไม่แต่งอะไรมาก เดี๋ยวเอา skin ออกกันฮะ บ้าน3ดาวเนี่ยจะออกมา มันจะดูค่อนข้างโหดขึ้นมาหน่อยนึง ก็คือจะมีไฟฟ้าเยอะขึ้นมา ส่วนฮีโร่ผมยังไม่ถึง3ดาวแต่เรามาดูบ้านทหารก่อน บ้านทหารนี่ก็จะเป็น ถ้าสังเกตดีๆจะมีอันนี้คือผมอยู่ที่เนี่ยมีตู้เนี่ย ซูมเข้าไปได้ฮะ ตู้เนี่ยเป็นตู้ชาร์จรถของเทสลา ถ้ายังไม่เคยเห็นเนี่ยเดี๋ยวผม <laughs> หารูปมาต่อให้ งั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าคนนี้เขาถึงหรือยังนะฮะ สาวสวยของกิลผม นี่คือบ้าน3ดาวก็คือไอ้ตัวนี้มือนี่กลายเป็นสีทอง แล้วก็เสาใหญ่ขึ้นหน่อยหนึ่ง ก็โอเค คำถามต่อไปฮะ ก็คือ แล้วพลาสมาเนี่ยมันจะ หามาได้ยังไงถ้าสำหรับคนที่ ต้องการที่จะเล่นแบบฟรีนะฮะ ก็คืออย่างแรกที่หาได้เนี่ยก็คือ Intel เราก็จะมาหาได้ วันหนึ่งเนี่ยรอบหนึ่งทุก8ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะหาได้สักประมาณ 4-6 ต่อรอบ แบบรอบนี้ผมได้6อัน ใช่ไหมครับ โอเค so อันนี้ก็คืออย่างที่2เนี่ยที่จะทำได้เนี่ยคือตอนนี้เรายังไม่มีแพ็คที่ เขาขายก็คืออย่างที่2เนี่ยเราก็ต้องมา bundle ใช่ไหมฮะ แล้วเดี๋ยวมี นี่พลาสมา ซึ่ง5เหรียญเนี่ยได้10อันเนี่ยอันเนี้ย ผมพูดได้เลยว่าไม่คุ้ม แต่ถ้าแบบ อยากจะอัปเกรดแล้วก็คือมันไม่มีแพ็คไหนจะซื้อเนี่ยก็ อันนี้ฮะ ก็ได้10อัน ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิด ลองนอนไปตื่นหนึ่งแล้วก็ <laughs> ขึ้นมาก็ได้ประมาณ 4-6 อันใช่ไหมฮะ ก็ ถ้าเราไม่รีบก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องนั้น อันนั้นคือ bundle เป็น basic bundle ใช่ไหมอันที่2เนี่ยก็จะเป็น custom pack ซึ่ง custom pack ก็ยัง ก็จะเป็นหีบแต่ละอันแต่ละราคาก็คือถูกหน่อยอะไรเงี้ยตัวพวกนี้เนี่ย custom pack ก็อาจจะได้เยอะขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็คือได้5เหรียญเนี่ยก็ได้ประมาณ30อัน ส่วนอันสุดท้ายจะเป็น Plasma Lab ฮะ Plasma Lab นี่ผมถือว่าเป็นอันที่ค่อนข้างคุ้มสุดสำหรับคนที่ ทั้งคนที่เล่นฟรีคนที่จ่าย น้อยแล้วก็หรือว่าคนที่จ่ายเยอะก็ซุปเปอร์คุ้มอะเพราะว่า เล่นฟรีเนี่ยก็คือเราไปเก็บของไปเก็บพวกข้าวไม้อะไรพวกนี้เนี่ย เก็บมาได้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้สามารถแลกได้ประมาณ10 อัน แล้วก็ถ้ามาอีกหน้าหนึ่งเนี่ย ผมอยากจะมีตัวนั้นโชว์จังเลยแต่คือผมสัญญาไว้ ว่าผมจะทำอันนี้ให้ก็เลย ยังไม่ได้หารูปหรือว่ารออีเวนต์ให้มันมา ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือใช้ 5,000 BioCap ซื้อได้ฮะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ ถ้าสำหรับเล่นฟรีเลยตรงๆเลยนะก็คือจะได้20 อันต่อทุกครั้งที่เขามา โอเค ส่วน อันต่อไปฮะก็คือ พลาสมาเนี่ย มันทำอะไรได้ อย่างแรกเลยเนี่ย เราก็ต้องกลับเข้าไปในบ้านนะฮะ ผมไม่รู้ว่าจะกดไอ้นี่ขึ้นได้หรือไม่ มันกดอัปเกรดไม่ได้แล้วอะ พลาสมาเลเวล มันไม่บอกผมเดี๋ยวกด info ดูสิ โอเค จริงๆแล้วผมควรจะใช้ account อีกอันหนึ่งนะฮะ เอาเป็น Sleepy Night มาดีกว่า มันจะ แปลงมันจะดูง่ายกว่า โอเค เดี๋ยวเรามา Sleepy Night กันก่อน โอเค ทุกครั้งที่เราอัปเกรด บ้าน Headquarter เนี่ยฮะ เราจะสามารถส่งทหาร ได้มากขึ้น ถ้าเล่นเกมนี้มานาน ถ้าส่งได้เยอะเท่าไหร่ก็จะทำ damage ได้เยอะขึ้น หรือว่าจะตายมากขึ้น ก็แล้วแต่ว่า เราจะเล่นอะไรใช่ไหมฮะ ก็คือ ก็เพิ่ม March ส่วนถ้าจะอัปเกรดตัวนี้เนี่ย บ้านฮีโร่เนี่ย อันนี้เพิ่ม attack ฮะ เพิ่ม attack ขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งตัวนี้ ในความคิดผมแล้ว ค่อนข้างสำคัญในจุดหนึ่งเลย เวลาเราจะ อัปเกรดนี้ตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแต่คือ ทุกคนที่อยากได้มากที่สุดคือ อัพทหารนะ โอเค พอเราอัพทหารขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นทหาร1ดาว2ดาว3ดาว ถูกไหมฮะ เราก็สามารถ train ทหารเพิ่มได้มากขึ้น ส่วน ตัวพวกนั้นเองเนี่ย เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน คือแล้วทหารธรรมดาT10 เนี่ย ธรรมดาเนี่ย กับ ทหาร ดาวเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหน ใช่ไหมฮะ เราก็มาดูกันตรงนี้ ก็คืออันนี้ก็คือ stat ธรรมดาก็คือเป็น ทหารราบ ใช่ไหมฮะ ก็ attack ขึ้นมาเนี่ย1ดาวเนี่ยก็คือ stat ก็ attack ก็เพิ่มขึ้นมาhealth ก็เพิ่มขึ้นมา defense ก็เพิ่มขึ้นมาlethal ยังอยู่ที่เดิมนะฮะก็คือ พอมาเป็น2ดาวปุ๊บเนี่ย ก็คือทุกอย่างก็ขึ้นมาทีละ1หมด นอกจาก defense เพราะว่าเป็นทหารราบ defense ค่อนข้างสำคัญกับ พลังชีวิต HP ฮะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็ขึ้นมา อย่างละ1ใช่ไหมฮะเหมือนเดิมแต่คราวนี้เนี่ย จะมี skill เพิ่มให้ เนี่ยครับ เป็น skill ที่ 26 25% เนี่ย สามารถลด การโจมตีของฝ่ายตรงข้ามโดย 36% ซึ่งตัวนั้นก็คือช่วยได้เยอะฮะแล้วถ้าเกิดใช้ลุงเออร์นี่ ในการป้องกันนะฮะ ลุงเออร์นี่ผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอยู่ทางนี้แหละ นี่ ตัวนี้ การันตีครับถ้าเป็นทหาร3ดาวแล้วก็ มีลุงเออร์นี่เข้าไปตีเนี่ยคือทหารตายน้อยแน่นอน อย่างมี chance ที่จะตายน้อยมากก็อันนี้ก็ถือว่า ดีในจุดหนึ่งครับ ส่วน คราวนี้ทุกคนอยากรู้แล้วฮะว่า แล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้า ได้ ฟาร์มวันหนึ่งเนี่ย3รอบเนี่ยได้วันละประมาณตีไป15แล้วกัน จะได้วันละ555ง่ายๆตีวันละ15แล้วกันก็ แล้วใช้เท่าไหร่ถึงจะอัปเกรดได้ใช่ไหมฮะ ส่วนบ้านตัวนี้เนี่ย ก่อนที่มันจะเป็นดาวเนี่ย ตอนนี้มันใช้158ใช่ไหมฮะแต่ครั้งแรกเนี่ยมันจะใช้132ก่อนที่ขึ้นดาวแต่ต้องอัปเกรด5ครั้ง ซึ่งก็โหดอยู่นะก็คือฟาร์มไปเล่นไปฟาร์มไปเล่นไป อันนี้แต่อันนี้ผมแนะนำว่า ถ้า เราอัปเกรดเนี่ยก็คือมันก็ทำให้เรา ส่งทหารได้มากขึ้นเรื่อยๆตัวนี้ก็ยังไงก็ต้องไปฮะ ส่วน ไอตัวฮีโร่เนี่ยฮะ อัปเกรดตอนนี้ของผมมัน79ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นเลเวลแรกเนี่ยที่ยังไม่ดาวเนี่ย กำลังจะอัปเกรด5ครั้งเนี่ยเขาใช้66ส่วน บ้าน ทั้งหลายเนี่ย พวกที่สร้างฐานเนี่ยอันนี้ใช้44ครับ ฉะนั้นเนี่ย สำหรับ จะมาเป็น1ดาวแล้ว max ทุกอย่างเนี่ยทั้งหมดเราต้องใช้ 1,650 พลาสมาครับ อันนี้จดไว้เลยฮะ 1,650 อันนี้ก็คือ ส่วน ควรจะอัปเกรดตอนไหน ผมขอแนะนำเอาไว้ตอนสงครามระหว่างรัฐ ถ้าเกิดเราเก็บของได้เยอะๆเนี่ย สงครามระหว่างรัฐมันได้ของทีเนี่ยมันคุ้ม หรือว่าเอาไอ้ ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรฮะ ไอ้ survival of the fittest มัน อยู่ไหนเด้อ อ๋อ มันยังไม่โชว์ให้อ่ะ ก็ไอ้ที่มันทำรายวันนะครับ ทำวันที่1ถึงวันที่7แล้วก็ได้ที่เท่าไหร่ แล้วก็เขาก็จะให้ ชาร์ตของตัวที่มันอยู่ใน Daily Bundle ฮะ Daily Deal ก็คือตัวนี้ ผมแนะนำเอาไว้อัปเกรดตรงนั้นทีเดียว เพื่อที่จะได้ คุ้มกับการใช้แล้วก็คุ้มกับการได้ของ เพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้สกอร์สูงขึ้นได้เร็วมาก ส่วน โอเค อันต่อไปเนี่ยเราก็ skip ไปเลยกันฮะว่าแต่ละบ้านเนี่ยใช้เท่าไหร่ เราใช้ 1,980 ถ้าจะเป็น ถ้าลองพูดว่า Sleepy Night เนี่ยอัปเกรดอีก 2 ครั้งเนี่ย ก็จะเป็น 2 ดาวใช่ไหมฮะ เราก็ต้องใช้อีก 1,980 โหดอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะ ส่วน อันสุดท้ายเนี่ย ถ้าจะ max ทุกอย่างเลยใน 3 ดาวในขณะเกมที่ยังมีอยู่ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ใช้ 2,970 ครับ โอเค ส่วน สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าไม่ต้องคิดอะไรมากเลยก็คือ แบบ เฮ้ย พี่ เอาแบบตรงๆเลย คือตั้งแต่ 0 ดาวจนถึง 3 ดาวเนี่ย ใช้เท่าไหร่ คือ 13,260 ครับ ก็ถ้าผมแปลง่ายๆ คิดง่ายๆ ก็คือเล่นประมาณ 5 ปีครับ ถ้าไม่เสียตังค์เลยนะฮะ ก็ถ้าฟาร์มของพวกนี้ประมาณ 5 ปีก็คงจะ 3 ดาว ก็อันนี้เราก็ต้องคิดเอาเองว่าเกมนี้เขา ให้ซื้อเวลา <laughs> เขาขายเวลากับเราฮะ ก็คือถ้าเรารีบก็ อาจจะต้องเจียดนิดนึง แล้ว อันนี้เรามา cover กันแค่ พลาสมาคืออะไร แล้วก็หายังไง แล้วมันดียังไง ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยครับ ถ้า มีคำถามอะไรผมก็จะพยายามตอบให้ ส่วนอันต่อไปเนี่ย ถ้า ชอบหรือว่า คิดว่าวิดีโอนี้ ช่วยมากเนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วก็สับ ตรงหัวมุมด้วยฮะหัวมุมนี้ ก็ผม ก็พยายามจะทำ วิดีโอให้คนไทยดูเรามาแชร์ประสบการณ์กันเนาะเพราะว่าเรา ผมเองก็ไม่ได้บอกว่าผมเก่งแต่คือผมเล่นมานานสักพักแล้วเนี่ยผมค่อนข้างรู้ หลายๆอย่างในเกมนี้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ผมได้รับงานของให้เป็นคน ทำคอนเทนต์ให้เกมด้วยก็เลยตอนนี้เลย busy ในการทำวิดีโอหน่อยนึงฮะแล้วก็ ช่วยติดตามแล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์อะไรผมชอบอ่านแล้วชอบตอบมากเลยครับ